โอ้ยมุมนี้ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ นี่ก็คือเป็น Rijksmuseum เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอยู่ในอัมสเตอร์ดัม ข้างหลังตรงนู้นเห็นรูปทรงแล้วค่ะ ก็คือที่อัมสเตอร์ดัมเหมือนกันใจกลางเมืองเลย นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องได้เห็นนะคะก็เป็นพระราชวัง แล้วด้านหลังไม่ทราบเป็นอะไรก็สวยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปเดินวนๆดูดีกว่านะคะ น่าจะเป็นตรงกลุ่มของอัมสเตอร์ดัมทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงบล็อกนี้ สวยตื่นตาตื่นใจอ่ะ เพราะขนาดมันไม่เล็กจิ๋วจนเกินไป แล้วก็จำรูปทรงของตัวอาคารต่างๆได้ ดูสิเสาแต่ละต้นแต่ละต้นนะคะทำได้สวยมากเลย ลายบล็อกอิฐและสีก็เหมือนมากเขาก็ต้องทำให้เหมือนใช่ไหมคะ คนที่ชอบสถาปัตยกรรมนะ ไม่ควรพลาดค่ะที่นี่สวยมากเลยค่ะหนึ่งเกาะตรงนี้ จะพยายามหาป้าย ไม่มี ก็น่าจะอยู่ในอัมสเตอร์ดัมเหมือนกันนะคะตรงนี้ อาจจะเป็นโบสถ์หรือเปล่า อ๋อใช่ โบสถ์ที่อยู่ติดกับพระราชวังอะค่ะ นิวแกร์กที่แสดงคอนเสิร์ตอยู่ในอัมสเตอร์ดัมตรงใกล้ๆกับเลสเพลนนะคะสะพานเปิด เป็นคลองที่อัมสเตอร์ดัม ในอัมสเตอร์ดัมมีคลองมาก เพราะฉะนั้นสะพานต้องเปิดได้ เป็นสัญลักษณ์เลยค่ะ แล้วก็มีบ้านเรือตามคลอง เพราะว่าบ้านมีน้อย อยู่ในเรือได้ อันนี้คือเป้าหมายต่อๆไปนะคะ ที่จะไปดูเป็นพิพิธภัณฑ์เรืออยู่ใกล้ๆกับ สถานีรถไฟกลางที่อัมสเตอร์ดัม เรียกว่าอัมสเตอร์ดัมนะคะ ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยเที่ยวได้ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ มีหลายที่มาก ทั้งพิพิธภัณฑ์ สถานที่ประวัติศาสตร์ในสมัยก่อน เยอะแยะเลยค่ะ เมืองนักท่องเที่ยวจริงๆ